คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำ คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านความรุนแรง และผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ห้ามดี
สุดครับ
ลูก
เราต้องใส่ลูกก่อนนะครับ อาจารย์ต้องใส่ลูกก่อน
เซฟไปก่อน
ก่อนจะได้นะ
เทียบไปก่อนแล้วกันแรกที่
เอานั่นละเดินไปเลย เดินเลย ดันสไลด์ไปเลย
เอาดันคืนดันสไลด์ขึ้นเอง เออ
อ่า
อย่าเพิ่งเอามือเข้ากระดอเด้อ
ดูหลักการนะ
อย่าเฝ้าเขาอย่าเฝ้าเขา
อย่าเพิ่ง
ดูหลักการนะ สไลด์เขาอย่างนี้นะผม
เร่งก่อน
จับคอแข็ง
ดู
คอแข็ง
มีความมั่นใจจับมือให้แน่น ดูข้างหน้าดูเป้า เอ้ย
เอาแนวเขาผีมันจะเตะปากจะฟ้อง
พี่บัส พี่เป้าและเป้าดู
เอาส้นเอาส้นเอาส้น
พอเลย
พี่บ้านแรงเป้าดิเฮ้ย
ปลด safe แล้วบ่ปลด
เป้าเราอยู่ไหน
safe แล้วบ่
เอาส้นเอาส้นไรแห้งเอาส้นผีเด้อเอาส้นผีแห้ง
แกเล่งดีๆก่อน
จับดี
จับดีๆเด้อ
เออเนียนเด้อ
เล็งแน่นๆนะ
มันจะเตะ
แห้งเถอะก้มหน้าลงไปอีกก้มหน้าลงไปอีกนะ
เล็งแน่นๆนะ
คอแข็งๆอย่ามันเตะปาก
ทหารว่าไง พร้อมหรือยังเป้าเลยอยู่ไหนตะบัดแงงชัดๆดิ ชัด
จับแน่นๆ
แน่นๆมั่นใจเลย
เอา
เอา
เดี๋ยวนะกด save ก่อน
เปิดเลย
เดี๋ยวนะ เอา
คุณนายดิ เอา งูก็หูหนวก
เอา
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 อย่าเพิ่งเอามือเข่าเด้ออย่าเพิ่งเอามือเข่าได้หัน
คอยเนียนเด้อ
จับแน่น
เอาคอแข็ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังอยู่นี่
เดี๋ยวเร่งวัน
เว้ย
ว่าถึก ว่าถึก
เร่งตายหมดเนี่ย
ว่าถึก
สัมภาษณ์ก่อนครับเมื่อกี้ยิงปลาใช่ไหมครับ
ว่าถึก
กระซ่าอีกเรื่องนึงให้ฟงปอกออกมา
ดูปอก
มา
กระซ่าขึ้น
เอาวัดเด้อ
ต้องกดนี่ก่อน
เออ
เนี่ย
เมื่อกี้ยิงปลาใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เราแบบทักษะการยิงพื้นฐานเราไม่ต้องเล็งนะ คือเราสอนให้รู้ว่าการยิงก็เป็นยังไงอันดับแรกต้องทักษะก่อนกระชาก การกระชาก การ limit การสตาร์ทลูกเราต้องทำยังไงนะพื้นฐานให้ต้องโอเค เราจะยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะข้างหน้าต้องดูก่อนว่ามีคนมีอะไรหรือเปล่าเราต้องมั่นใจก่อนเราไม่ใช่ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเราต้องดูให้ดูโอเค
คุณนายยูทูบเบอร์
ไปยิงสุ่ม15 สุ่ม6
สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะปืนนี่มี
ยิง15สุ่ม6ไปเลย
ปืนนี่มีความยิงความเร็วสูง840 เมตรกว่าเร็วกว่าแสงอ่ะ
840
เร็วกว่าแสงเราต้องยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
ไปกันนะ
เราต้องโอเคนะ
เราต้องโอเค
ทุกคนนะ